โอเคครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ก็สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาแชร์เทคนิคในการแก้ไขปัญหานะครับ เวลาที่เราเล่นแล้วเราตื่นเต้นมากๆ มันจะเกิดอาการที่เรียกว่า รนนะครับคุณผู้ชม หรือว่ามือสั่น ใจสั่นอะไรพวกนี้นะครับ ทำให้เราเวลาเจอศัตรูแล้วเราทำอะไรไม่ถูกนะครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่าเป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะหนักหนาเลยนะสำหรับคนที่เล่นเกม PUBG Mobile ช่วงเริ่มต้นหรือว่าคนที่หัดเล่นนะครับคุณผู้ชม แรกๆผมก็เป็นนะ แต่หลังๆนี่ไม่เป็นแล้วครับคุณผู้ชมมันชินแล้วนั่นเองนะครับ เพราะงั้นนะครับเดี๋ยวเรา มาละลายพฤติกรรมดีกว่าครับ <laughs> เรียกว่าเป็นการละลายพฤติกรรมแล้วกัน นะเพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมที่เกิดจากสภาพจิตใจของเราเองนะครับคุณผู้ชม โอเค อย่างแรกเลย ที่ผมจะแนะนำคุณผู้ชมก็คือพยายามลงในจุดที่คนเยอะๆนะครับคุณผู้ชม ถ้าเป็นไปได้ก็เล่นแบบโซโล่ไปเลยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เจอสถานการณ์ที่แบบโดนศัตรูลุมอะไรอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม ยิ่งโดนลุมเยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งตื่นเต้นใช่ไหม พอเราตื่นเต้นบ่อยๆแล้ว มันก็จะเกิดความเคยชินนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ว่าแต่ <laughs> ไม่มีคนเลยเหรอ เงียบมาก น่าจะมีนะครับ น่าจะมีอยู่ หลักๆเลยก็คือพยายามฟาร์ม ให้ได้เร็วที่สุดนะครับคุณผู้ชม ในจังหวะที่ยังไม่มีศัตรูนะ สิ่งที่จำเป็นแรกๆเลยเนี่ยก็คือชุดเกราะ หมวกแล้วก็ปืนนะครับ เสียงเท้า น่าจะคนนะครับเนี่ย บอกเลยครับคุณผู้ชม ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ วิ่งออกไปข้างนอก โอเค เรียบร้อย การฟังเสียงเท้านี่ก็จำเป็นมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม มันจะทำให้เรารู้นะครับว่าศัตรูเนี่ยอยู่ตรงจุดไหนนะ อย่างจังหวะเมื่อกี้เนี่ยเขาออกมาข้างนอกเพื่อจะดักยิงเรานะครับ แต่ถ้าเราฟังเสียงเท้าเป็นเนี่ย ยังไงก็จัดการได้ครับคุณผู้ชม โอ้โห มีเสียงปืนไกลๆนะครับ แล้วรู้สึกว่าใกล้ๆเนี่ยผมจะได้ยินเสียงเท้านะ น่าจะเป็นเพื่อนของเขา บอทมันวิ่งไปไหน เฮ้ย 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 เสียงปืนรัวๆอย่างนี้นี่คนนะครับเนี่ย นี่ไง โอ้โห อยู่บนเนินเลย โอเค ขับรถไปจัดการเลยครับ เอ้า <laughs> อันนี้น่าจะคนนะครับเนี่ย ตัวเนี้ย เอ้า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าคนหรือบอท แต่ที่คานอยู่ข้างหน้านี่คนแน่นอน โอเค แล้วก็ในเมืองก็มีคนเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ต้องระวังนะ โอเค เรียบร้อย การแยกคนกับบอทก็จำเป็นเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม มันจะทำให้เราแบบไม่ติดประมาทนะครับ อย่างถ้าเราแบบคิดว่าคนเป็นบอทอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราประมาทนะครับ อาจจะตายได้ง่ายๆเลย เสียงปืนอย่างนี้น่าจะบอท แต่ข้างล่างนี่มีกล่องนะครับคุณผู้ชม ต้องระวัง โอเค ผมขอขึ้นไปดูบอทข้างบนก่อนแล้วกัน บอทจริงด้วยครับ เรียบร้อย โห แต่ว่าในเมืองนี่ มนุษย์นะครับ ระยะไกลขนาดนี้นี่แนะนำให้คุณผู้ชมนอนยิงนะครับ โอ้ย ไม่ตาย รอดได้ไงวะเนี่ย โอ้ แต่น่าจะเจ็บหนักใช้ได้เลยเมื่อกี้ โอ๊ย เอาโดนเจอแล้ว อื้อหือ <laughs> โดนเจอแล้วคุณผู้ชม โอเค พยายามเปลี่ยนจุดนะครับ ถ้าโดนเจออย่างนี้เนี่ย อยู่กับที่นี่โดนยิงเละแน่นอน เพราะงั้นผมจะ พยายามไปใกล้ๆศัตรูนะครับคุณผู้ชม โอเค โดดลงมาอย่างนี้ เย้ย เกือบไป ตกใจหมด พยายามหามุมที่ได้เปรียบนะครับ อย่างถ้าศัตรูอยู่ไกลเนี่ย เราจะเสียเปรียบตรงที่ว่า เราไม่มีสไนนะครับ อย่างตอนนี้ผมมีคาก็จริง แต่ผมไม่มีสโคป เอ้าไม่ตายอีกแล้วเอ้ย เปลี่ยนจุดไปเรื่อยๆครับ เรียบร้อยครับอย่างนี้ครับคุณผู้ชม งงเลยสิ ล่วงไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปชาร์จนะครับ โอ้ยเดี๋ยว จังหวะชาร์จนี่ก็ต้องระวังนะครับคุณผู้ชม วิ่งไปโง่ๆนี่แตกแน่นอนพยายาม วิ่งหลบซิกแซกอะไรอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม เนี่ยตามบ้านตามอะไรพวกนี้ โอเค หย่อนระเบิดไป เรียบร้อย โอ้เกือบไปแล้วคุณผู้ชมโหดักอยู่ที่บันไดเลย โอเค ก็แนะนำคุณผู้ชมพยายามคิดล่วงหน้าเอาไว้ก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมไปทำให้คุณผู้ชมเนี่ยไม่เกิดอาการลนหรือว่าทำอะไรไม่ถูกเวลาที่เจอศัตรูนะครับ Rescue this love เย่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  โอเค เฮ้ย เอ้า แตก มีคนหลงเหลือด้วย เยี่ยมเลย เย้ บอท ยิงกัน โอ้โห สองตัวครับคุณผู้ชม ได้มาอีก2คิว สวยเลย <laughs> เรียกได้ว่าเป็นการเก็บคิวไปในตัวนะครับ บอทนะครับคุณผู้ชมโอ้โหบอทอย่างเยอะเลย แวน นี่ไง เรียบร้อย เฮ้ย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  ทำไมมีรถ ต้องระวังนะครับอย่างเงี้ยอาจจะมีคนก็ได้ เราจะไม่ประมาท เฮ้ยรถลุงตู่ อ้าว <laughs> ตายเลย โอเค ขอขับรถไปดูก่อนนะครับคุณผู้ชม ได้รถลุงตู่มานะครับ บอกได้เลยว่าจะทำให้เราได้เปรียบมากๆในเกมนี้ โอเค เอ้ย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 เดี๋ยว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  เอานี่ไง โอเคเรียบร้อยโหเกือบไปครับคุณผู้ชม โอ้โหมาไงวะเนี่ย โอเคไม่น่ามีคนแล้วเนาะ <laughs> สำหรับระเบิดนี่ก็มีความจำเป็นนะครับ มันจะช่วยเราได้มากในกรณีที่ศัตรูเนี่ยเขาวิ่งไปหลบอยู่หลังที่กำบังอะไรอย่างนี้นะครับมันทำให้ศัตรูเนี่ยออกมาจากที่กำบังเพื่อหลบระเบิดอะไรอย่างนี้นะครับเราก็สามารถยิงศัตรูได้เลยนะครับ ไปครับ <laughs> ขับรถลุงตู่ต่อเลย มาได้เลยว่าเป็นรถที่ถึกมากๆแต่ข้อเสียของมันก็คือ มันขับช้ามากๆเช่นกันนะครับ เฮ้ย มันวิ่งเข้าวง เรียบร้อย โอเคปล่อยไปเลยครับไม่น่ารอด แต่วันนี้เราต้องรีบเข้าวงนะครับเพราะว่า ช่วงนี้นี่วงค่อนข้างที่จะแรง เพื่อนของเขาเนี่ยอาจจะดักอยู่ในวงก็ได้นะ ต้องระวังนะครับคุณผู้ชม airdrop ข้างหน้า น่าสนใจ เดี๋ยว คือผมไม่เห็นตัว แล้ว ยิงมาแบบไม่มีรอยกระสุนด้วย ไม่ได้กลางนะคุณผู้ชมจังหวะนี้เราเสียเปรียบเพราะงั้นเราต้องไปแล้ว ตอนนี้รถลุงตู่ควันขึ้นแล้วคุณผู้ชม แต่ก็ไม่น่าจะโดนยิงระเบิดง่ายๆนะครับ โด airdrop แป๊บนึง โดนเก็บไปแล้ว แต่เราได้เกาะ3มานะครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าไม่เสียเที่ยว ถ้าให้เดา คือผมว่าศัตรูเนี่ยมันน่าจะอยู่บนเนินนี้นะ ตัวที่ยิงเราเมื่อกี้นะครับ โอ้โห <laughs> เดี๋ยว หนักรถใช่ไหมเนี่ย กว่าจะขับไปได้แต่ละทีนี่ลุ้นนะครับ ลุ้นว่าไม่ให้โดนยิง เฮ้ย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  เสียงรถ นี่ครับ ขับอยู่ข้างหน้าเลย เกลือ <laughs> เรียบร้อยครับ แม่ขับรถแล้วจอดแล้วก็วิ่งซะงั้นเลยครับคนนี้ โอเค จังหวะนี้เหลือ5คนแล้วนะครับ เราต้องทำการหาจุดที่คิดว่าจะได้เปรียบ เสียงปืน ต้องระวังนะครับเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่โล่งนะครับ มีโอกาสที่จะโดนศัตรูยิงได้ทุกเมื่อ ขอหลบแถวบ้านก่อนแล้วกันคุณผู้ชม โอ้โห ข้างหน้าก็มีสไนซะด้วย อุ้ย เห็นด้วย จะตาดีเกินไปแล้ว อ้าว ไม่โดน โอ้โห การยิงสไนที่ดีนะครับก็คือพยายาม ยิงแล้วก็หลบอย่างนี้ <laughs> อย่างนี้เต็มๆอุ้ยเกือบไป เอ้ย เงือบเลยทีเดียวเมื่อกี้ ศัตรูอยู่บนเนินเราค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ฝั่งนี้รู้สึกว่าจะมีอีกตี้หนึ่งนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงกันแล้ว โอ้โหอยู่ไกลครับยิงยาก คือศัตรูอยู่ล่างเนินนะครับมีที่หลบด้วย โดนครับ เอาวะเดี๋ยวผม ปาสโมกก่อน คืออาจจะต้องใช้รถนะครับในการขับขึ้นเนิน เสียเปรียบมากคุณผู้ชม แล้วถ้าวงบีบไปที่เขานี่บอกได้เลยว่า โอกาสชนะของเรานี่จะเหลือน้อยมากเลยอะ นั่นไงอย่างซวยเลย โอ๊ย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  อุ้ย ไปเร็ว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  รถโดนยิงล้อ <laughs> ถ้าเกิดเมื่อไหร่วะเนี่ย แล้วตอนนี้วงบีบไปที่ศัตรูนะครับคุณผู้ชม แย่แล้ว โหโคตรเสียเปรียบเลย ปาสโมกก่อนครับผมจะค่อยๆขยับเข้าวงไปเรื่อยๆนะครับ ไม่โดน ไม่มีทางเลือกจริงๆครับคุณผู้ชม แล้วตอนนี้สโมกหมดด้วย ไปครับ ต้นไม้ข้างหน้า โอ้ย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  ตอนนี้เรายังอยู่นอกวงอยู่เลย โอ้โห สถานการณ์อย่างนี้ เราไม่มีทางเลือกนะครับ นอกจาก ต้องวิ่งเข้าวง ไป โอเค เหมือนศัตรูจะไม่เห็นนะเนี่ยว่าผมวิ่งขึ้นเนินมา โอเค ย่องครับย่อง เรียบร้อยครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่าเป็นการเข้าไปโจมตีศัตรูโดยที่ศัตรูไม่รู้ตัวเลยนะครับจังหวะนี้โอ้โห นี่ขนาดว่าเราเสียเปรียบมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมก็พยายามฝึกเล่นไปเยอะนะครับสำหรับคนที่มีปัญหามือสั่นอะไรพวกนี้นะ ยิ่งเราเล่นเยอะแล้วก็ยิ่งเกิดความเคยชินนะครับ แล้วก็อาการพวกนี้มันก็จะหายไปเองนะครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้า